มาร์ติเนสแชมป์ฟลายเวทของ WBC มีคิว โดยล่าสุดนั้นฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนสแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC มีคิวป้องกันแชมป์โลกครั้งต่อไป หลังจากคาดเคลื่อนมาหลายครั้ง และเขาก็ร้างสังเวียนไปนานถึง สิบ เดือนด้วยกัน เขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกกับทางอังเคลิโน คอร์โดบา รองแชมป์โลกอันดับที่ สิบสี่ นักชกไร้พ่าย จากเวเนซุเอลาในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส ร่วมรายการทีมสู่คีธเทอร์แมนสำหรับฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนส เขาเป็นนักชกชาวเม็กซิกัน และเป็นเพื่อนร่วมค่ายของคาเนโล มีทางเอ็ดดี้ เรโนโซเป็นเทรนเนอร์ร่วมกัน สถิติการชกของเขาชนะ ยี่สิบ ครั้ง ชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง ไฟต์ล่าสุดเขาชกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เขาชนะ tko เรนัล ปาติสตา นักชกโดมินิกัน และสามารถป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้ ส่วนทางผู้ท้าชิงของเขา โคโดบา สถิติการชกชนะ สิบแปด ครั้ง ชนะน็อก สิบสอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง เขาเป็นนักชกไร้พ่าย ไฟต์ล่าสุดเขาชกเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว เขาชนะคะแนนเอกฉันท์แบบสูสี อังเคล อาคอสตา อดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ และในไฟต์นั้นเขาก็ได้แชมป์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ อินเตอร์เนชั่นแนลที่ว่างนั่นเอง